กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Bedtime TCAS ค่ะ วันนี้ค่ะมาอัปเดตนะคะเป็นข้อสอบ O-NET ปีล่าสุดเลยนะคะ มาดูโจทย์พร้อมกันเลยค่ะน้องๆนะคะ โจทย์บอกว่า the registration official all the senior students to collect their deposit money, but he forgot to do so นะอุ้ยข้อนี้แบบเหมือนจะง่ายนะแต่จริงๆแอบยากอยู่นิดหนึ่งนะคะ ข้อสอบเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตัวของเจ้าหน้าที่ทะเบียนเนี่ยนะได้บอกให้นักเรียนปีสุดท้ายคือ senior students เนี่ยนะมารับอะไรคะ collect the deposit money นะคะก็คือมารับไอตัวเงินวางมัดจำอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะได้นะคะ but แต่เขาก็ลืมไปเอาเขาในที่นี้ก็คงเป็นนักเรียนเนี่ยสักคนนึงอ่ะนะฮะ choice เนี่ยนะคะขออนุญาตไม่อ่านทีละอัน แต่พอดูด้วยตาเปล่า ใครๆก็ต้องดูด้วยตาเปล่าเนาะมันคือเหมือนคล้ายๆจะเป็น tense แต่ละ tense อะนึกออกใช่ไหมเหมือนจะเป็น tense แต่ละ tense was to remind, had reminded, was reminding, reminded เติม ed อะไรประมาณนี้นะฮะหรือ would be reminding อะไรเงี้ยโอ้ยหลายคนบอกถ้าแบบหนูเจอแบบนี้หนูแบบผ่านเลยค่ะ หนูขอผ่านเลยค่ะ เพราะว่ามันยากมากเลยสำหรับหนูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่อยๆคิดค่ะน้อง ค่อยๆคิดค่ะนะฮะนะอ่ะดูอันแรกก่อนนะคะ จุดที่เวลาพี่ติงลี่สอนแล้วอยากให้ดูถ้ามันต้องเติมสิ่งที่เป็น tense เราดู tense จากประโยครอบๆมันให้ดีก่อนดู tense จากประโยคที่ใกล้ที่สุดหรือประโยคหน้าประโยคหลังมัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีประโยคหลังที่ใช้คำว่า he forgot นะฮะ forgot ในที่นี้เป็น verb ช่อง 2 หรือ past simple นั่นเอง ดังนั้นตรงนี้เนี่ยไอ้ที่อยู่ได้นะคะ และไปน่าจะไปด้วยกันมากที่สุดก็ควรจะต้องเป็นอะไรที่เป็น past tense เหมือนกัน แล้วพอมาดู choice พี่คะ past หมดเลยค่ะ เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าข้อนี้ไม่ได้ง่ายนะ เพราะเขารู้step แล้วว่าเราจะวิเคราะห์แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยนะคะ มันก็เลยจะมาในรูปแบบที่ว่าเธอรู้ใช่ไหมล่ะว่า past ต้องใช้คู่กับ past ฉันเอา past มาให้เธอหมดเลย ซึ่งน้องเอาอะไรดีอ่ะ เอาอะไรดีอ่ะนะคะนะ ข้อนี้นะคะ ถ้าเราเรียนเรื่องของ past tense มาดีๆ เราจะรู้ว่าการที่ใช้ past simple tense เนี่ย มันจะมีลักษณะการใช้อยู่หลักๆ ที่เป็น tense คู่ เพราะในลักษณะตรงโจทย์ตรงนี้มันเป็นคู่ใช่ไหม เพราะว่ามันมีอันนึงก่อนและอีกอันนึงตามมาซึ่งเป็น past simple เพราะนั้นเนี่ยเราต้องกลับไปย้อนว่าตอนที่เราเรียน past simple เนี่ยเราใช้ past simple คู่กับอะไรได้บ้าง อันที่ 1 เราใช้ past simple คู่กับ past continuous past continuous กำลังดำเนินอยู่ เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอดีต ฉันกำลังอาบน้ำอยู่เมื่อวานนี้อะไรเงี้ย โทรศัพท์ก็ดัง When I was taking a bath, the phone rang อย่างเงี้ยนึกออกว่า rang ในที่เป็น verb ช่อง 2 เป็น past simple. I was Taking a bath I was taking a bath ตัวนี้เป็น past con ซึ่งในที่เนี้ยมันกำลังดำเนินการอยู่มาแล้วมีเหตุการณ์เข้ามาแทรกมา ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะไม่เอาข้อที่ 3 นะคะ แต่ข้อที่ถูกที่สุดนั่นก็คือเฉลยเลยคือข้อ 2 ค่ะ had reminded ใครจำได้บ้างว่า had และตามด้วย verb ช่อง 3 reminded อันนี้คือ tense อะไรคะ had ตามด้วย verb 3 เราเรียกว่า past perfect นั่นเองค่ะ past perfect เนี่ยจะใช้คู่กับ past simple นะคะ ในที่นี้คือคำว่า forgot ซึ่ง past perfect จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อน และ past simple จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลัง ประโยคนี้ความหมายคือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้แจ้งเอาไว้ก่อนหน้าแล้วนะคะว่าให้มารับเงินมัดจำแต่สุดท้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังก็คือเขาก็ลืมมาเอาอยู่ดีนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันยากตรงที่ว่ามันไม่มีแบบคำเชื่อมที่บอกอะไรก่อนอะไรหลัง before after อะไรเงี้ยแต่จากสถานการณ์ความหมายของมันน่าจะความหมายประมาณนี้ ดังนั้นข้อนี้นะคะตอบข้อ 2 ค่ะ had reminded ส่วนข้ออื่นๆก็ไม่ได้นะคะ เป็นแบบการใช้อย่างอื่นไปอย่าง was to remind หรือ would be reminding หรือแม้แต่ reminded ที่เป็น past simple ธรรมดาเนี้ยนะคะ เออ ไม่ได้ต้องตอบข้ออะไรคะ 2 เท่านั้น ความรู้ดีๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษใน Bedtime TCAS น้องๆ หาได้ฟรีๆ จาก Dek-D School ค่ะ เอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ บ๊ายบาย